ทัศนคติในเชิงบวก ทัศนคติ ทำให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ทัศนคติทำให้คน เป็นตัวผลักดันให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ทัศนคติในเชิงบวกมันจะผลักดันให้เราวิ่งได้เร็วมากและไปได้ไกลมากเลยเพราะฉะนั้นนะครับทัศนคติเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต ต้องคิด ในเชิงบวกต้องคิด ว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ต้องคิดว่าฉันเนี่ยทำได้ต้องคิดว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่จะยืนอยู่อย่างสง่างามได้ ทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเรื่องร้ายที่เข้ามาในชีวิตโอ้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าไปจมกับปัญหาชีวิตอย่าไปจมกับปัญหา เราเห็นปัญหาเป็นโอกาสอย่าเห็นปัญหาคือปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับต้องหาหนทางแก้ไขแล้วก้าวในวันข้างหน้าให้ได้ทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเต็ม 100% เลยนี่คือในเรื่องของคำว่าทัศนคติที่จะส่งผลให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับเอาละครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไปเวลานี้เป็นต้นไปเราต้องเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิต เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใครที่เป็นคนที่คิดร้ายๆในชีวิตเนี่ยนะครับมันต้องเอาเรื่องร้ายๆนั้นออก จาก แก้เรื่องร้ายให้มันเป็นเรื่องดีทำทัศนคติลบให้เป็นทัศนคติบวกแล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต